สลามค่ะ วันนี้เราพามาละศีลอดกันที่ศูนย์กลางนะคะ ป้ายนี้ทำให้เราอยากมากิน นี่ค่ะ เราก็รอเพื่อนละหมาดเสร็จนะคะ ศูนย์กลางเขามีเลี้ยงฟรี เลี้ยงอาหารละศีลอดฟรีด้วยนะคะ คนเยอะมากอย่างกับงานสุเหร่า อันนี้เมนูแรกนะคะ เพื่อนซื้อมาให้เลยเตรียมรอไว้ เพราะรู้ว่าเราต้องชอบแน่ถูกใจมากๆ เป็นวาฟเฟิลพิสตาชิโอค่ะ อร่อยเลิศ อร่อยแบบ อร่อยอะ ต้องไปซื้ออะค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่หมี่ไก่ฉีกนะคะ ร้านนี้น่ากินมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็หลังจากเพื่อนละหมาดเสร็จก็มาหาของกินกันนะคะ เมนูแรกที่เราเลือกกินกัน แล้วก็ต่อด้วยยำค่ะ อยากกินอะไรแซ่บๆนะคะ ยำไฮยี ยำรุสดี้ป่ะคะ เขาอ่านว่าอะไร บะหมี่ นี่ค่ะ คือไม่ต้องบอกนิเขาเลย รสกำลังดีมาก ไม่เผ็ดไป แบบรสดีเลยอะค่ะ เปรี้ยวหวานกำลังดี รสที่ถูกใจนะคะ นี่ค่ะ ชุดละ 70 บาท ซื้อฝากแม่ด้วยหนึ่งชุด มียำอะไรนะ ยำปลาทูด้วยค่ะ เราก็ยืนรอกันนะคะ ดูว่าจะกินอะไรบ้าง นี่ค่ะ ได้มาแล้ว โรยถั่วกรุบๆ กรอบๆ อร่อยเลยนะคะ ต่อด้วยอยากกินไก่ KFC ค่ะ แถวบ้านไม่มีขาย ไก่ KFC เราก็เลือกกับสะโพกกับปีกมาอย่างละหนึ่งนะคะ สองชิ้น 75 บาท นี่ค่ะ มากินกันเลยนะคะ เอาตรงๆ ป้าผิดหวังหมี่ไก่ฉีกมาก <laughs> จืดมากเลยค่ะ นอกนั้นทุกอย่างคือเลิศดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเดินซื้อเสื้อผ้ากันต่อ